สำหรับหัวข้อที่เก้านะครับเป็นเรื่องของลักษณะงานที่ปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่ง นะเป็นลักษณะงานที่ปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่ง สำหรับครูนะครับและบุคลากรในการศึกษาเนี่ยก็ถือว่าเป็น ตำแหน่งที่ได้มีการกำหนดในเรื่องของมาตรฐานตำแหน่งไว้ แล้วก็ว่าด้วยเรื่องของมาตรฐานทางวิทยาฐานะนะครับไว้ด้วยเช่นเดียวกัน แม้ว่าเราจะเป็นครูอยู่สังกัดท้องถิ่น อบต.อบจ.เทศบาลพัทยานะครับหรือ ครูสพฐหรือครูอาชีวะ นะครับหรือแม้กระทั่งครูกทมเองเนี่ยเราก็ต้องใช้ กฎเกณฑ์ตามหนังสือหรือสำนักงาน นี้ที่กำหนดไว้นั่นก็คือสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรในการศึกษานะครับหรือสำนักงานกคศ เพราะหน่วยงานนี้เป็นหน่วยงานที่มีบทบาทหน้าที่ในการกำหนดมาตรฐานตำแหน่ง ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกสังกัด นะครับ เราจะมาดูนะครับตรงนี้รายละเอียดไม่ได้เยอะมากนะครับแต่เป็นการเสริมให้นะ อันดับแรกเลยคือประเภทนะกลุ่มที่สองคือสายงานกลุ่มที่สามคือชื่อตำแหน่งและก็วิทยาฐานะ นะครับมันจะมีความเหลื่อมกันอยู่ ความเหลื่อมที่จะเป็นข้อสอบได้ นะครับมาดู สายงานการสอนในหน่วยงานการศึกษานะครับ สายงานการสอนนะ สายการสอนนะครับ ก็จะมีอยู่สองตำแหน่งนะมีอยู่สองตำแหน่งอันดับแรกคือตำแหน่งนะ คือตำแหน่งครูผู้ช่วยเนี่ยที่เราจะเข้าไปเนี่ยสอบเสร็จวันที่หนึ่งที่สองเนี่ย ประกาศผลมีชื่อเนี่ยสอบภาคคอสอบสัมภาษณ์ผ่านเนี่ย เราเข้าไปบรรจุตำแหน่งแรกคือตำแหน่งครูผู้ช่วย นะครับ กลุ่มนี้นะกลุ่มนี้ นะไม่มีวิทยาฐานะ นะครับ นะไม่มีวิทยาฐานะ นะยังไม่มีวิทยาฐานะนะครูผู้ช่วยเนี่ย นะครับ ตำแหน่งต่อมาคือครู นะ ครูถัดจากครูเนี่ยก็จะมีครูอันดับคศหนึ่งคศหนึ่งตรงนี้ว่ากันง่ายๆก็คือเป็นครูที่ ไม่มีวิทยาฐานะเช่นเดียวกัน นะ ครูกับครูผู้ช่วยเนี่ยนะครับเป็นไม่มีวิทยาฐานะนะตำแหน่งนะ ถัดไป ตำแหน่งครูเช่นเดียวกันพอทำผลงานขึ้นไปปุ๊บได้คศสอง เขาเรียกว่าครูชำนาญการนะครับหรือครูคศสอง อันนี้ก็จะมีเงินประจำตำแหน่งที่ สามพันห้าร้อย บาท นะครับเงินบวกเพิ่ม นะ ถัดไปครับพอทำผลงานไปอีกนะตามหลักเกณฑ์นะครับ ก็จะเป็นครูชำนาญการพิเศษหรืออันดับคศสาม อันนี้ก็จะเป็นเงินเดือน เงินเพิ่มพิเศษ ห้าพันหกร้อย นะครับนะแล้วก็เงินประจำตำแหน่ง อีก ห้าพันหกร้อย นะครับหรือที่พวกเราคุ้นชินกับคำว่า ห้าพันหกร้อย คูณสองนั่นแหละ นะอันนี้เพิ่มจากเงินเดือนนะครับ ถัดไปครับ เรามีความชำนาญการพิเศษแล้วเนี่ยนะเราทำผลงานวิทยาฐานะเพิ่มเติมเนี่ย นะหรือครูเชี่ยวชาญหรือครูคศสี่นะกทมก็มีแล้วหลายท่านนะครับ ก็จะเป็นมีเงินเพิ่มพิเศษก็คือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับคูณสอง นะ พอทำคศห้านะครับไม่แน่ใจกทมมีหรือยังนะครูคศห้านะครับเชี่ยวชาญพิเศษ ก็จะเป็น หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย อะไรประมาณนี้นะครับ นะ อันนี้คูณสอง นะจะได้เงินไปเฉยๆเนี่ยสามหมื่นเอ่อสองหมื่นเจ็ด นะครับเพิ่มจากเงินเดือนเรา อันนี้ก็คือวิทยาฐานะนะเขาเรียกว่าเงินวิทยาฐานะ ตำแหน่งประเภทต่อมาก็คือผู้บริหารสถานศึกษา นะผู้บริหารสถานศึกษา สายงานก็อยู่ในสถานศึกษาหรืออยู่ในโรงเรียนนั่นแหละนะครับ อยู่ในโรงเรียนของเราเนี่ยมีอยู่สองตำแหน่ง ก็คือตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษาแล้วก็ผู้อำนวยการ มาดูที่รองก่อน รองเนี่ยนะครับจะมีวิทยาฐานะอันนี้นะถ้าครูเนี่ยมีอยู่สี่วิทยาฐานะนะครับ พอเป็นรองเนี่ยมีอยู่สาม ก็คือรองชำนาญการ รองชำนาญการพิเศษและก็รองเชี่ยวชาญ หากอยากได้เป็นเชี่ยวชาญพิเศษต้องสอบเป็นผู้อำนวยการครับ แล้วผู้อำนวยการก็จะมีอยู่สี่วิทยาฐานะเหมือนกับครูเลย ชำนาญการชำนาญการพิเศษเชี่ยวชาญเชี่ยวชาญพิเศษ เงินเท่ากัน เงินเพิ่มเท่ากันนะครับ ถัดไปครับ ผู้บริหารการศึกษา เมื่อกี้สถานตอนนี้เป็นการ การศึกษาก็เป็นการบริหารการศึกษาอันนี้อยู่ในสำนักงานเขต นะถ้ากทมพวกเราเนี่ย นะจะยังไม่มีตำแหน่งนี้นะครับเพราะว่าเรา ก็ขึ้นตรงต่อผู้อำนวยการสำนักงานเขตนะครับหรือเทียบเท่าในอำเภอ นะของแต่ละเขตทั้งห้าสิบเขตในกทมนะครับ นะถ้าหากเป็นสพทก็จะมีรองผอเขต นะซึ่งรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตเนี่ยก็จะมีอยู่สองวิทยาฐานะก็คือ ชำนาญการพิเศษและก็เชี่ยวชาญ พอเป็นผอเขตครับ ก็จะมีผอเขตเชี่ยวชาญกับผอเขตเชี่ยวชาญพิเศษ เนาะถัดจากนั้น ตำแหน่งอื่นๆนะครับ ตำแหน่งอื่นๆ ก็ว่าไปตามนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ในเขตนะครับเจ้าหน้าที่บริหารการศึกษาอะไรพวกนี้ ส่วนบุคลากรทางการศึกษาอื่นนะครับหรือที่เรารู้จักก็คือตำแหน่ง ที่ทำหน้าที่ในการนิเทศการศึกษาก็คือศึกษานิเทศศึกษานิเทศก็มีอยู่สี่วิทยาฐานะนะครับทั้งชำนาญการ ชำนาญการพิเศษ เชี่ยวชาญและเชี่ยวชาญพิเศษ เนาะ หน้านี้นะครับก็จะเป็นสรุปภาพรวมให้นะครับสรุปภาพรวมให้ ทีนี้ ที่จะให้ดูอีก ก็คือตำแหน่งครู ตำแหน่งที่เรียกว่าครูผู้ช่วยนี่แหละที่เราจะสอบเข้าไปเนี่ย เราต้องรู้จักกับสองคำนี้ก่อนก็คือ ลักษณะงานที่ปฏิบัติ กับมาตรฐานตำแหน่ง มาตรฐานตำแหน่งประเภทสายงานสอนก็คือตำแหน่งครูเนี่ยนะครับสายงานสอนบอกว่า มีลักษณะงานที่ปฏิบัติเกี่ยวกับการสอนนะมีหน้าที่หลักด้านการสอน และส่งเสริมผู้เรียนนะครับด้วยวิธีการที่หลากหลาย มีการศึกษาวิเคราะห์วิจัยเพื่อพัฒนากระบวนการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ทั้งความรู้คุณธรรมจริยธรรมและค่านิยมที่ดีงาม และการปฏิบัติงานอื่นที่เกี่ยวข้อง มาตรฐานตำแหน่งแรกคือตำแหน่งครูผู้ช่วยที่เราเข้าไปเนี่ย ในตำแหน่งครูผู้ช่วยเนี่ยมันมีอยู่สอง สิ่งนะสามสิ่งนะครับที่เราต้องรู้ คือหน้าที่และความรับผิดชอบ ลักษณะงานที่ปฏิบัติและคุณสมบัติเฉพาะตำแหน่ง หน้าที่และความรับผิดชอบนะครับ ปฏิบัติหน้าที่เกี่ยวกับการเรียนการสอนส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียน พัฒนาผู้เรียนปฏิบัติงานทางวิชาการของสถานศึกษา และมีหน้าที่เตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตรงนี้เป็นหัวใจสำคัญนะครับเป็นหน้าที่นะครับในการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มก่อนดำรงตำแหน่งครู หลายคนถามทำไมต้องมีการประเมินเพราะเขากำหนดไว้ในหน้าที่และความรับผิดชอบว่าเป็นหน้าที่ของคุณในการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม สำหรับกทมประเมินอยู่แปดครั้ง นะครับแปดครั้งในสองปีเนี่ยนะครับก็คือสามเดือนครั้ง นะเป็นแปดครั้ง แต่สพทนะครับหกเดือนครั้งเหลือสี่ อ่าหกเดือนครั้งนะครับในสองปีประเมินเหลือสี่รอบนะครับ เนาะ ลักษณะงานที่ปฏิบัติก็เป็นไปตามนี้ทั้งห้าข้ออันนี้เป็นกฎหมายกำหนดนะครับ กฎหมายกำหนด คุณสมบัติทีนี้หลายคนถามว่า หลายคนถามว่า บางตำแหน่งเขาได้รับการยกเว้นนะครับยกเว้นเรื่องใบประกอบ อันนี้ก็ถูกต้องนะครับตามนั้นนะเพราะคุณสมบัติบอกว่ามีวุฒิปริญญาไม่ต่ำกว่าปริญญาทางการศึกษาหรือทางอื่นที่กคศกำหนดเป็นคุณสมบัติเฉพาะ นะแล้วก็มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพรับเงินเดือนในอันดับครูผู้ช่วย พอผ่านการประเมินแล้วเนี่ยนะผ่านการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มแล้วเนี่ย ก็จะก้าวเข้าสู่ตำแหน่งครู นะตำแหน่งครู ตำแหน่งครูนะครับ ความรับผิดชอบก็จะมากขึ้น นะความรับผิดชอบก็จะมากขึ้น ลักษณะงานที่ปฏิบัติก็จะมากขึ้น นะครับ มาตรฐานตำแหน่งนะคุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งก็จะมากขึ้น นะ การได้รับเงินเดือนนะครับก็จะกำหนดไว้นะครับแล้วก็มีการสามารถพัฒนาความก้าวหน้า ไปเช่นเดียวกัน การจะเป็นครูได้เนี่ยเขาบอกว่า ในคุณสมบัตินะครับปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งครูผู้ช่วยเป็นเวลาสองปีผ่านการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม นะครับ ส่วนอื่นๆนะมาตรฐานอื่นๆนะครับมาตรฐานวิชาชีพ นะวิทยาฐานะอื่นก็ว่ากันไปตามนี้ทั้งในเรื่องของชำนาญการชำนาญการพิเศษ นะเชี่ยวชาญนะครับเชี่ยวชาญพิเศษนะครับก็ ว่าไป นะตามนี้นะครับอันนี้ก็คือ ให้พวกเราได้ดูนะแต่สาระสำคัญจะอยู่ที่ตารางนะอย่างที่ผมได้ให้พวกเราดูนะครับเนาะ จุดที่ดูดูตรงไหนเขาไม่ถามว่าได้รับ สามพันห้าร้อย ได้รับ ห้าพันหกร้อย เขาได้ถามว่าเอ๊ะถ้าเป็นครูเนี่ยวิทยาฐานะมีอยู่สี่อัน รองผอ.เขตมีสอง ใช่ไหม อ่าขออภัยรองผอเอ่อรองผอ.โรงเรียนมีสามผอ.โรงเรียนมีสี่รองผอ.เขตมีสองผอ.เขตมีสองอะไรพวกนี้เดี๋ยวดูตรงนี้นะครับจะไปเป็นจุดที่ออกข้อสอบ โอเคเนาะ แล้วก็ มาตรฐานตำแหน่งนะครับในส่วนของมาตรฐานตำแหน่งครูผู้ช่วยนะ ทั้งในลักษณะหน้าที่รับผิดชอบแล้วก็ลักษณะงานที่ปฏิบัติแล้วก็คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งครับ โอเค สำหรับในหัวข้อนี้นะครับในลักษณะงานที่ปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่งนะครับก็เอามาเพิ่มเติมให้พวกเราไม่เพียงเท่านี้สำหรับในส่วนวิชาการศึกษาทั้งเก้าประเด็นก็ จบเพียงเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปเจอกันในส่วนของ part ที่เป็นข้อสอบ แล้วก็ การติวนะครับที่เป็นติวสดนะผ่านรูปแบบออนไลน์ผ่านซูมผ่านอะไรก็ว่ากันไปเดี๋ยวนัดหมายอีกทีหนึ่ง เพื่อจะได้ใกล้วันสอบนะครับเราก็จะได้ไปตะลุย ข้อสอบกันเลยแล้วก็ตามด้วยในส่วนของ wrap up ที่เป็นสรุปนะครับสรุปจากเนื้อหาที่ได้ติวไว้กันเยอะๆเนี่ยประมาณยี่สิบ กว่าคลิปเนี่ยยี่สิบกว่าไลค์นะครับโอเค นะครับสำหรับวันนี้ สำหรับหัวข้อที่เก้าในวิชาการศึกษานะครับลักษณะงานที่ปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่ง ครูแบงก์ก็ขอยุติไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ